สวัสดีครับ ผมภูนะครับ แอดมินเพจ PA Academy วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของ Elliott Wave ที่เราพูดกันค้างกันไว้ใน EP ก่อนหน้านะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของการเคลื่อนที่ และโครงสร้างนะครับของ ตลาดในรูปแบบของ Elliott Wave แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเรานะครับ เรามารู้จักกับสปอนเซอร์ของเรากันก่อนดีกว่า คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรคเกอร์ Tickmill นะครับ เป็นโบรกเกอร์สัญชาติอังกฤษนะครับ มีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ มีใบรับรอง มากมายเลยนะครับ อาทิเช่น ใบอนุญาตนะครับ FCA FSA นะครับ Cysec นะครับ และ LFSA นะครับ เราสามารถเข้าเทรดได้ด้วยนะครับ Spread ที่ต่ำและค่า Commission นะครับที่ต่ำอันดับต้นๆของตลาดเลย ช่วยให้เราเนี่ยทำกำไรได้ง่ายมากขึ้นนะครับกว่าโบรกอื่นๆถึง 2-3 เท่านะครับ มีระบบกราฟที่เสถียรนะครับ ไม่มีปัญหาการโดนโกงกราฟเนาะ เป็นโบรกเกอร์ Book A นะครับโบรกเกอร์ Book A นี่ก็คือการส่งออเดอร์เข้าตรงต่อตลาดนะครับ การถอนเงินนะครับ ถอนเงินเข้าภายใน 1 วันนะครับ ถอนเท่าไหร่ก็เข้าภายใน 1 วันนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์ดีๆนะครับ ที่แอดมินใช้อยู่นะครับ แล้วมาสนับสนุนเพจของเรา ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันนะครับ นั่นก็คือโครงสร้างของ Elliott Wave นะครับ ในตลาดของเรา มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โครงสร้างของ Elliott Wave นะครับ แบ่งหลักๆนะครับ ได้เป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ Trend และ Sideway นะครับ Trend เนี่ยจะมีรหัสภายในนะครับ แทนด้วยเลข 5 นะ และ Sideway จะมีรหัสภายในแทนด้วยเลข 3 ซึ่ง 5 ในเทรนเนี่ยไม่ได้หมายถึง 5 สวิงนะครับ บางคนไปจำผิดๆว่าเอ้ยรูปแบบการเคลื่อนที่แบบเทรนเนี่ยมันต้องมี 5 สวิง อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องมี 5 สวิงนะครับ มันเป็นการแทนค่านะครับ การเคลื่อนที่แบบเทรนเท่านั้นเอง ส่วน sideway นะรหัสภายใน 3 รหัสภายใน 3 ก็ไม่ได้แปลว่า 3 สวิงนะ อันนี้ก็แทนค่าการเคลื่อนที่แบบ sideway นะครับ เราเห็นรหัสคลื่นภายในเนี่ย บางทีเราไปจำว่ามันจะต้องมีเป็นสวิงสวิงสวิงมันไม่ใช่นะครับ เป็นการแทนที่ด้วยค่าตรงนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ เราจะมาพูดกันในส่วนของเทรนก่อนนะ โครงสร้างของเทรนเนี่ยจะประกอบไปด้วย คลื่น1นะครับ คลื่น2และคลื่น3นะครับ ที่มี higher high เหนือคลื่น1ขึ้นไป ย่อลงพักคลื่น4ครับ แล้วก็ขึ้นต่อคลื่น5นะ อันนี้จะเป็นรูปแบบของเทรน ซึ่งอันนี้นะครับในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Impulse Wave เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่ง Impulse Wave เนี่ยมีคลื่นภายในก็คือ 5 3 5 นะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็ 5 อย่างที่แอดได้บอกไปข้างต้นนะครับว่ามันไม่จำเป็นต้องมี 5 สวิง 3 สวิง 5 สวิง 3 สวิง 5 สวิง ตามที่รหัสคลื่นภายในเนี่ยได้กำหนดมา ซึ่งมันแทนค่านะครับ 5 หมายถึงการเคลื่อนที่แบบเทรนนั่นก็คือคลื่น1เนี่ยจะเคลื่อนที่แบบเทรน นั่นก็แปลว่ามันสามารถเคลื่อนที่แบบ motif หรือ Impulse ก็ได้ Motif มีอะไรบ้าง Motif ก็มีนี่ครับ small x wave คลื่น1อาจจะเคลื่อนที่แบบ small x wave นั่นคือ A B C X A B C นะครับ เป็นรูปแบบของ small x wave จากนั้นย่อลงคลื่น2นะครับ ซึ่งมีรหัสภายใน 3 ก็คือตรงนี้จะแทนในส่วนของ correction นะครับ การปรับตัว เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกลง กันอีกทีนะครับว่า correction เนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อไปคลื่น3คลื่น3เนี่ย อาจจะเคลื่อนที่ impulse เคลื่อนที่ small x wave นะครับ เหมือนกัน คลื่น5เนี่ยเป็น trend เป็นเทรนเหมือนกัน อาจจะเคลื่อนที่แบบ อะไร diagonal triangle ก็ได้นะครับ ซึ่งมี นี่นะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าส่วนจบนะครับของคลื่นของปลายคลื่นแบบนี้ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าจะต้องมี 5 สวิงเสมอไปนะครับ สำหรับการเคลื่อนที่แบบเทรน ในกรณีของ Trending Impulse Wave เนี่ย มันจะกำหนดการพักตัวนะของคลื่น ABC เนี่ย ว่าคลื่น A นะครับ ต้องปรับตัวลงไม่เกินนะครับ 61.8% นี่นะครับ 61.8% ของอะไรของ 1 2 3 4 5 ชุดนี้นะ ของ Impulse ชุดก่อนหน้านะ มันจะถึงจะเป็นนะครับ Trending Impulse Wave ถ้า คลื่น A ลงพักเกิน 61.8 ไป เราจะตีความได้เลยว่ามันไม่ใช่เทรนนะครับ มันเป็น sideway คลื่น 1 2 3 4 5 ที่เราเห็นเนี่ย อาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับของ sideway ในรูปใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับคลื่น A เนี่ยที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ในรูปแบบของเทรนเช่นกัน เช่นเดียวกันกับ C นะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในรูปแบบเทรนเป็น Impulse หรือ Motif ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ เนี่ยการเคลื่อนที่เทรนในตลาดเนี่ยเราก็จะได้ออกมานะครับ ก็มีคลื่น1นะครับ คลื่น3 คลื่น5 คลื่น A นะครับ และคลื่น C นะครับ ที่จะเป็นการเคลื่อนที่ในรูปแบบของเทรนนี่ก็คือคลื่นสูงนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปมาดูโครงสร้างกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นโครงสร้างของตลาด sideway นะครับ โครงสร้างของตลาด sideway เนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย correction นะครับ มาต่อกัน แล้วก็มีจุดเชื่อมนะ เชื่อมโดยเนี่ยครับ X wave นะครับ X wave แต่ไม่ใช่ small x wave นะ อันนี้เราจะเรียกว่า large X wave นะครับ มันจะก่อให้เกิดอะไร มันจะก่อให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ sideway อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ในรูปนี้จะเป็นตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้จะเป็นชุดแรกจะเป็นการเคลื่อนที่แบบแฟลตนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วย x นะ แล้วก็เป็นนี่นะครับ เป็น zigzag เชื่อมต่อด้วย x อีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็น zigzag อีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นการเชื่อมต่อของ correction นะครับ โดยการเชื่อมต่อกันด้วยคลื่น x นะ ซึ่งเป็น large x wave นะ อันนี้จะเป็นการพักตัวของตลาดนะ ในมุมมองใหญ่ ในภาพใหญ่นะครับทำให้ตลาดเนี่ยเคลื่อนที่ sideway นะครับ ในตลาด FX เราก็จะเจอบ่อยนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ sideway แบบนี้นะครับ ทีนี้คนใหม่ๆในที่เข้ามาศึกษา Elliott Wave เนี่ยก็จะมีข้อสงสัยว่า ถ้าการเคลื่อนที่โครงสร้างของ Elliott Wave เนี่ยมันเคลื่อนที่แบบเทรนมันก็จะไม่มีวันกลับมาเป็น sideway เลยเหรอ มันจะเป็น 1 2 3 4 5 A B C ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ หรือถ้ามันเกิดการ sideway เป็นตลาด sideway มันจะไม่มีวันกลับมาเป็นรูปแบบเทรนเลยใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ดูนะครับต่อไปนะครับ การเคลื่อนที่ในรูปแบบเทรนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็น sideway ได้ไหม ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อย่างที่แอดบอกไปไงว่า เมื่อเคลื่อนที่ครบคลื่น Impulse แล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นเทรนเสมอไป ถ้าหากอะไร ถ้าหากคลื่น A นะ นี่นะครับ เราวัด Fibo นะ เนี่ย การเป็นเทรนจะจบทันทีต่อเมื่อคลื่น A ลงมานะครับ ปรับตัวลงมาเท่าไหร่เกิน 61.8% นะ ของชุด Impulse ทั้งหมด ตรงนี้จะทำให้ ไม่ใช่ Trending Impulse Wave นะครับ นี่นะนี่นะครับ อันนี้เป็น ABC เห็นไหมครับ ถ้า A ปรับตัวลงมาเมื่อเกิน 61.8% ตรงนี้เมื่อไหร่ การความเป็น trending เนี่ยจะจบลงทันทีเลย จากที่เราเคยนับตรงนี้ไว้ว่าเป็นคลื่นหนึ่งสมมติตัวนี้นะครับ นี่ครับ จากที่เราเคยนับตรงนี้ไว้นะครับ เป็นคลื่นหนึ่งใหญ่นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่า A เนี่ยทิ้งตัวลงมาเกิน 61.8% มันจะ ไม่ใช่คลื่นหนึ่งทันทีนะ มันจะกลายเป็นอะไร มันจะกลายเป็นคลื่น A นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ มันจะกลายเป็นคลื่น A ของ correction อะไรสักอย่างหนึ่งทันทีเลยนะ ซึ่งเนี่ยขา C อาจจะลงมาเยอะกว่านี้ก็ได้นะ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นไป แบบนี้นะ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นอะไร เป็น sideway ทันที นี่แหละครับ จะกลายเป็น A B แล้วก็ C ถูกไหมครับ <coughs> เพราะฉะนั้น การที่เป็นเทรนก็สามารถเปลี่ยนเป็น sideway ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เป็นเทรนตลอดไปนะครับ ต่อไปรูปแบบ sideway สมมุติเป็นแฟลตนะครับ สมมุติเกิดรูปแบบแฟลตขึ้นมา มันสามารถกลายเป็นเทรนได้ไหม เป็นได้นะครับ เป็นได้จากอะไร เป็นได้จาก small x wave ไงครับ นี่นะ ตี Fibo ก่อน small x wave retest ไม่เกิน 61.8% ของคลื่นทั้งหมด ถูกไหม แล้วก็ขึ้นใหม่เป็น A B C แบบนี้นะครับ เนี่ย มี x อีก A B C เนี่ยครับ มันสามารถเป็นเทรนได้นะ เดี๋ยว add label ให้ นี่นะครับ เนี่ย A B C นะครับ เชื่อมต่อด้วยคลื่น X เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันสามารถเชื่อมต่อได้ 3 ชุดนะครับ สูงสุด นี่นะครับ เป็น double triple นะครับ 4เรียบร้อย เห็นไหมครับ เนี่ย การที่เป็น sideway ก็สามารถกลายเป็นเทรนได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น sideway ตลอดไป แต่ต้องเชื่อมด้วยอะไร small x wave นะครับ ซึ่ง x จะ retest ไม่เกิน 61.8 นะครับ แบบนี้นี่เอง โอเคกันไหม แอดว่าน่าจะโอเคแหละ เอาละครับแอดว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพโครงสร้างหลักๆกันแล้วนะครับของ Elliott Wave ซึ่งในส่วนของการเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยที่แอดทำให้ดูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อในคลิปหน้านะครับ เกี่ยวกับกฎของการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ เรียนเจาะลึกลงไปทีละตัวนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่นะ ก็คลิปหน้านะ เตรียมสมุดกับปากกามาเตรียมจดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมือเก่านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะในคลิปหน้า อันนี้แนะนำให้มือใหม่เขาก็ได้เข้าใจในโครงสร้างของตลาดกันก่อนนะครับ โอเคครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นการกระจายความรู้ออกไป และเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆออกมาสอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม